สวัสดีนะฮะ Good night ทุกคนนะฮะสำหรับที่กรุงเทพแล้วก็ที่นี่เมล่าและโอซาก้าก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่จะอยู่ที่โอซาก้าเหมือนกันนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้จะจอรีกลับไปที่โคมัตสึอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้เราจะมารีวิวสุดท้ายที่โอซาก้าก็คือ อาหาร ที่ขึ้นชื่อมากของญี่ปุ่นนะฮะ ที่ใครๆก็ชอบทานมากก็คือ อ่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่เองนะฮะเพื่อนๆหลายคนก็ฝากซื้อมาแล้วก็ เห็นว่าเออมันก็อร่อยดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าจัดมาสักหนึ่งยก เอามาให้ชิมกันก่อนอันนี้ไปซื้อมาที่มินิมาร์ทแถว โรงแรมนะฮะ มันก็จะเป็น เลือกซื้อลูกใหญ่สุดมาเลย ถาดนี้หกร้อยกว่ากว่าเยน ไม่รู้เท่าไหร่ขี้เกียจบวกเบื่อ นะฮะจะลองชิม ดูสักหนึ่งลูก ขนาดลูกก็จะประมาณนี้แหละ ใหญ่ที่สุดในมินิมาร์ทแถวนี้แหละ เพราะว่าเขาจะมีหลายไซส์หลายขนาด เราก็เลือกเอาขนาดที่แบบ ดูเซ็กซี่เซ็กซี่เวลากัดอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะกิน อ่าสตรอเบอรี่แล้วก็แบบ ชมวิวสุดท้ายในคืนสุดท้ายในโอซาก้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญามาอีกหรือเปล่า หรือถ้ามีปัญญามาญี่ปุ่นก็อาจจะไม่มาโอซาก้าหรือเปล่า อือหือ เฮ้ยพี่โฟมมันอร่อยมากว่ะ <laughs> มาชิมดิ อือหือ มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่ที่ไทยเลยจริงๆ ให้ตายเถอะโรบิน การันตีอะคนแรกอาจจะไม่เชื่อ ให้คนที่สองมาชิม
อร่อยมากอ่ะ
ยังไม่ได้เกณฑ์
อืมอร่อยเลย
รสชาติไง บ้าทำไมจะไม่อร่อย
บอกอร่อยใช่ไหมอ่ะอร่อยค่ะอร่อยอร่อยจ้ะ ของฟรีอร่อยนะค่ะ
เฮ้ย อืม สิ่งที่เป็นสตรอเบอรี่ของอ่า
เนื้อเยอะดีเนาะ
เช เจแปนเนี่ยมันคือแบบ มันนิ่มอ่ะมันไม่แข็งแข็งแอดแอดเหมือนสตรอเบอรี่บ้านเรา หนึ่งอย่างเลยที่มันไม่เหมือนแน่ๆยังไงก็ไม่เหมือนต่อให้ สตรอเบอรี่ทางภาคเหนือของเราลูกใหญ่ขนาดไหนมันก็ไม่เหมือนอันนี้อะ แล้วรสชาติมันจะไม่ได้หวานมากมันหวานเนอะแต่มันไม่เปรี้ยวเหมือนของไทยของไทยจะแบบมีเปรี้ยว
เนื้อมันเยอะเนื้อมันมีน้ำด้วยไงมันไม่ได้เนื้อแห้ง
ๆเออแล้วเนื้อมันมีน้ำคือกัดไปแล้วมันแบบ ฉ่ำปาก มันก็แตกเข้าไปในปาก แล้วกลิ่นมันเหมือนสตรอเบอรี่ที่มันเป็นขนมเนอะ
ๆอืม
เออขนมรสสตรอเบอรี่ที่มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ กินไก่ติมอร่อยนะเนี่ย อืม หรือว่ามันอาบกัมมันตภาพรังสีมันเลยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ชิมพร้อมกับ วิว ของโอซาก้า เป็นอะไรที่วิเศษมากๆ จริงๆ ขออีกลูก เหลือหลายลูกเลยอะไม่มีคนแย่งกินว่ะ ดูวิธีการกัดนะแบบมันนุ่มปากมาก อื้อหือ เห็นไหม มันใช่เลยอ่ะ ทำไมบ้านเราไม่มีอย่างนี้บ้างอ่ะ มันอร่อยนะ จบการรีวิวสตรอเบอรี่แล้วก็ โดยที่มีฉากหลังเป็นโอซาก้า เมืองโอซาก้า แต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่รู้ว่า ต้องเมารถแน่ๆ สวัสดีค่ะ